อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พบกันวันนี้พฤหัสบดี 9 ตุลาคมนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มหกรรมงานไหลเรือไฟโลกนครพนมปีนี้จัดตั้งแต่ 27 กันยายน จนถึงเมื่อวานนี้วันสุดท้ายคืนสุดท้ายนะครับ 8 ตุลาคม น่าเสียดายในช่วงหัวค่ำนะครับ ประมาณสัก 6 โมงเศษๆทุ่มหนึ่ง โอ้ฝนกระหน่ำมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะครับ ก็คงจะ <laughs> ก็ถือว่าโชคดีแหละ ไม่ตกในวันออกพรรษานะครับ วันไหลเรือไฟจริงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ โหงาน ก็เป็นคืนส่งท้ายงานโชว์ของเทศบาล เมืองนครพนมกับ เหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ เป็นงานกาชาดคืนสุดท้ายด้วย โอ้น่าเห็นใจ คนค้าคนขายนะครับ พี่น้องหลายคนที่มา ตั้งบูธ ในงานกาชาดเนี่ยแหมเมื่อคืนนี้ แต่ก็ พอ ดึกมาหน่อยก็ฝนก็ซาไปก็ เอานะ ก็ถือว่าเป็น ปีที่ ต้องบอกว่านครพนมจัดงานได้อย่าง ยิ่งใหญ่งดงามนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็มาว่ากันว่าจะ ปรับรูปแบบ งาน ไหลเรือไฟโลก ให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างไรนะครับเอา ช่วงนี้เป็นช่วง พักเบรกโปรแกรมฟุตบอลโลกนะครับ ไม่ใช่ฟุตบอลโลก ทีมชาติ แต่มันก็มี ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียโอ้โหเมื่อคืนนี้ น่าเสียดายแทน ทีมชาติอีเหนานะครับอินโดนีเซีย โอ้อุตส่าห์ ยิงประตู อีกก่อนนะ แต่สุดท้ายก็ แพ้ให้กับ มหาอำนาจลูกหนังจากตะวันออกกลางครับซาอุดิอาระเบียไป3-2 ก็ ความเขี้ยวนะครับซาอุดีนี่ ก็ถือว่า แข็งแกร่งนะครับทีมหนึ่งเพียงช่วงหลังก็อาจจะปรับลงไปบ้าง ทีม ในโซนตะวันออกกลางนะครับ ตอนนี้ลีก ซาอุดีลีกใน กาตาร์เองก็โอ้แข็งแกร่งนะครับก็ ถือว่ายกระดับ มาตรฐานฟุตบอลขึ้นมา เข้าใกล้ ทีมมหาอำนาจลูกหนังโลกโซน ยุโรป หรือ อเมริกาใต้ได้ มากทีเดียวนะเรียกว่า ช่องห่างมันเริ่ม เหมือนมาตรฐานเขาก็จะอยู่ในแรงกิ้งเดียวกันกับ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่นได้ไหม ใกล้เคียงแหละใกล้เคียงแหละนะครับ แต่ว่านะอินโดนีเซียเราตัวแทนหนึ่งเดียวของอาเซียน ก็ยังต้อง พยายามต่อไปนะครับ ส่วนที่ได้เข้าไปแล้วนะครับ แน่นอนทีมชาติอียิปต์เมื่อคืนนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์พาทีมชาติอียิปต์นะครับ บุกไปเอาชนะตีบูจีนะในโซนแอฟริกา คว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 2026 ปีหน้า เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับยินดีด้วยบังโม ไปฟุตบอลโลก ครั้งนี้เป็นน่าจะครั้งที่ 2 แล้วล่ะนะครับทีมชาติอียิปต์นะครับ ถ้าผลงานในพรีเมียร์ลีกกลับมาเข้าที่เข้าทาง กลับมาสู่ฟอร์มอันสุดยอดเหมือนเดิมนี่นะเอาเราก็ตั้งความหวังอย่างนั้น อย่างน้อยก็เรียกคืนความมั่นใจให้กับคิงโมนะครับเอา The King of Egypt พาทีมชาติอังอียิปต์ไปฟุตบอลโลก 2026 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วยครับ ส่วนทีมชาติไทย คืนนี้นะครับ ทุ่มครึ่ง ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ทีมชาติไทยจะลงเล่นฟุตบอลเอเชียเอเชียนคัพนะครับ 2026 เหมือนกันนะเตะกันต้นปีหน้า ก่อนฟุตบอลโลกคืนนี้พบกับทีมไต้หวันนะครับไชนีสไทเปเหย้าเยือนนะครับ คืนนี้เตะที่บ้านเราสัปดาห์หน้าไปเตะที่ไต้หวัน ก็ทำให้ดีที่สุดแหละนะครับ ฟุตบอลโลก 2026 ในเราวืดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องมองไปข้างหน้า ฟุตบอลโลก 2030 นะครับ แต่บันไดก้าวแรก หลังจากนี้ก็ต้องนี่แหละนะครับเอเชียนคัพก็ทุ่มครึ่งนะครับ เชียร์ทีมชาติไทย ราชมังคลากีฬาสถานนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ ผลการแข่งขันเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาอัปเดตกัน มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีด้วยกันวันนี้ สวัสดีครับ